ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนนิดนึงว่า คือเราจะหมดสัญญากับทางช่อง7เนี่ยนะครับในเดือนพฤศจิกา ที่ใกล้จะถึงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องแล้วด้วยครับว่าเหมือนแบบ เราอาจจะขออนุญาตออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้คุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วซึ่งก็คุยกันดีเลยครับ
อืม
ทางนั้นก็เข้าใจเราเราก็ happy แล้วก็ ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทางช่องด้วยเพราะเวลาที่ผ่านมาเราก็อยู่มา นานเหมือนกัน
ค่ะ
นับไม่ถูกว่ากี่ปีแต่ว่านานแล้วก็ happy ครับรู้สึกอบอุ่นเขาก็ดูแลเราดีรวมถึงแบบเราก็ได้เหมือนได้ครอบครัวใหม่ด้วย
อืมอืม
เนาะ ทั้งพี่ๆน้องๆนักแสดงพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องหรือว่าแบบทีมงานทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็รู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
ในเวลาที่ผ่านมา ซึ่ง
อุบิเหตุเกิดขึ้นยังไงคะเลยแบบต้องมีแบบจดหมายร่อนออกมาอย่างนั้น
จู่ๆมีจดหมายออกมาอะไรคนก็เลยตกใจอะไร
มันเป็นการร่อนจดหมายก่อนกำหนดใช่ไหมคะหรือว่าไง
ก็พูดอย่างนั้นก็ได้ใช่จริงๆก็
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า คืออย่างที่บอกว่าเราอ่ะ ได้ไปคุยกับช่องแล้วใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ว่าแบบอาจจะขออนุญาตออกไป
ค่ะ
หาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่ง เราจะหมดสัญญาเดือนพฤศจิกาครับเราก็เลยเหมือนว่า มีการคิดวางแผนคุยกับผู้จัดการว่าออกจากนี้ไปเนี่ยเราจะวางเส้นทางของเรายังไง
ค่ะ
ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับว่ามีรายการติดต่อมา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับว่าให้ไปออกซึ่งก็เป็น รายการ
ค่ะ
อืม
คิดไหมคะว่าการไปออกรายการคณะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้
อ่า
ไม่คิดครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็ได้มีทั้งทางฝั่งเราอะนะครับกับทางผู้จัดการอ่ะได้คุยกับทางรายการไว้แล้วว่าก็เล่าสถานการณ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า จริงๆแล้วอ่ะคือยังไม่หมดสัญญานะ
ค่ะ
แต่ว่าจะหมดในเดือนพฤศจิกายนช่วงต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องแจ้งให้เขารู้ให้เขาทราบไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดว่าจะ on air เนี่ยก็ยังไงก็ต้องเป็นหลังจากหมดสัญญาเพราะว่าเราไม่เคยอยากจะมีปัญหาแบบกับใครไม่ได้อยากจะแบบมีเรื่องมีราวอะไรอยู่แล้วซึ่งก็รับทราบตรงกัน
ค่ะ
แสดงว่าเราแจ้งกับทางรายการไว้แล้วว่าให้ on หลังวันที่ 5พฤศจิก
ให้ออนหลังไป
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดไหมคะเขาเลยออนก่อนอะไรเงี้ย
เหมือนว่าสื่อสารกันพลาดผิดพลาดเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ซึ่ง มันกลายเป็นว่ามา on เมื่อวันที่
อาทิตย์ที่ผ่านมาที่8
กลางตุลาคม
พอ on จริงๆแล้ว
ค่ะ
เราตกใจไหมว่าทำไมอยู่ๆมันไม่เป็นตามที่คุยอะไรเงี้ย
feedback หลัง on
ก็ตกใจคือตอนแรกอ่ะพอดีวันนั้นนะครับเป็นวันที่ผมมีไปเดินสายโปรโมทซิงเกิลของวง Rooftop ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ ตอนช่วงเวลานั้นอ่ะช่วงใกล้ๆแบบทุ่มสองทุ่มเนี่ยผมตอนนั้นก็แบบไปอยู่ที่คลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยก็เดินสายอยู่ซึ่งก็เลยไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมากแต่ว่าผมอ่ะเห็นแค่แบบว่า เหมือนมีคนแท็กมาในโซเชียลก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราก็เข้าใจว่าโอเคมันต้อง on หลังพฤศจิกาอยู่แล้วหรือว่าแบบช่วงกลางๆต้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอรู้จริงๆก็งงๆตกใจนิดหน่อยเหมือนกันวันนั้น
ได้เคลียร์ไหมคะหรือว่าติดใจกับทางฝั่งรายการร้องเพลงไหมคะ
ไม่หรอกครับไม่ผมอ่ะไม่ได้มีแบบ ความรู้สึกแบบไม่ดีอะไรกับฝ่ายไหนเลยเรื่องนี้คืออย่างที่บอกก็ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องขอโทษทางช่อง7ด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดยังไงก็ตามมันยังอยู่ในสัญญาเนาะมันยังเหลือเวลาอยู่ไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงอ่ะ ภาพที่ออกไปมันก็ทำให้ทางช่องเขาก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเราก็เข้าใจทางฝั่งนู้น
ในเมื่อกระทั่งต้น
ทางรายการไหมว่าทำไมถึงไม่ออกอากาศก่อน
ก็ทางผู้จัดการก็มีถามไปว่าเอ้ยทำไมว่าแบบเหมือนเราคุยกันไว้อีกแบบนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็เคลียร์มาเท่าที่ผมได้ยินจากทางผู้จัดการเขาบอกว่า มันเป็นความผิดพลาดทางเขาก็แบบก็ขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้
ก่อนจะออนเราไม่ได้แบบเขาไม่ได้สื่อสารบอกเราก่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกก่อนออนไม่นานเท่าไหร่ซึ่งอย่างที่บอกวันนั้นอ่ะผมพอดีเดินสายโปรโมทเพลง
ทำงานอยู่
ก็เลยกระทันหัน
ด้วย ใช่ก็เลยออกมาแนวแบบว่ากระทันหันนิดนึง
ในเมื่อเราเคยคุยกับทางต้นสังกัดแล้วคิดว่าการออกจดหมายแบบนี้มาเราเกิดความน้อยใจบ้างไหมคะ
ไม่นะครับคืออย่างที่บอกว่าผมเข้าใจทุกๆฝ่ายว่าแบบ ทางช่อง7เนี่ยเขาก็ ด้วยความที่ว่าแบบเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่อย่างนั้นแบบนักแสดงคนอื่นๆก็จะเกิดคำถามขึ้นมาได้ ซึ่งอย่างที่บอกผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับทางช่อง7เลยก็ บอกตอนต้นแล้วว่าขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับเวลาที่ผ่านมาด้วยซ้ำครับ
โก้อย่างก่อนหน้านี้เราได้บอกทางช่อง7ไหมว่าเราจะไปอัดรายการอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คือ
ไม่ได้บอกก่อนครับแต่ก็คือที่บอกอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือ
ไปแจ้งว่าจะไป
เข้าไปคุยว่าจะไม่
เออเราวางแผนไว้แล้ว
ได้มีโอกาสไปอธิบายกับทางช่องหรือยังคะกับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีก็มีโอกาสได้อธิบายได้พูดคุยอยู่ประมาณหนึ่งก็เลย ผมก็เชื่อลึกๆในใจนะครับว่าความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายก็ ไม่ได้เป็นไปทางลบมากขนาดนั้น ผมก็รู้สึกว่า มันก็มีส่วนที่เราต้องออกมาขอโทษขอโทษว่ามันก็มีความผิดแหละจะบอกว่าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับแต่ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายเลยทั้งแบบ ทั้งทางช่องทางแฟนๆทุกๆคนหรือพี่ๆนักข่าวที่ เข้าใจแล้วก็อุตส่าห์แบบ มาสนใจในเรื่องนี้ของผมด้วยเลย
โก้เรา
การทำงานในช่อง7ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะมันมีความรู้สึกอึดอัดบ้างไหมคะโก้กับการที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นอิสระในการที่จะไป
แฮปปี้แหละเนาะ
happy อยู่แล้วคือทุกคนน่าจะได้รู้ว่าผมก็แบบอยู่กับช่องมานานเนาะแล้วก็เล่นละครจริงๆละครเรื่องแรกในชีวิตของผมเลยอ่ะก็คือของช่อง 7 HD นะครับ ก็อยากจะขอบคุณอีกหลายๆครั้งเลยอ่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกผูกพันกับทางนี้ระหว่างทางที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมอึดอัดนะครับ วันนี้ผมก็นี่คือเป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ผมได้มาพูดกับพวกพี่ๆอะไร
พอเราได้พูดได้อธิบายเรารู้สึกโล่งไหมแบบ
โล่งครับก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆก็รอคอยจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมากนะ <laughs> ผมอยู่ในวงการมาแบบ ค่อนข้างนานนี่ก็เป็นประเด็นที่แบบเป็น
คือแถลงข่าว
Talk of the Town ครั้งแรก
ไม่ก็
ทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันตอนนี้เราเคว้งไหมคะหรือยังไงเราจะไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเคว้ง
เคว้งไหมเคว้งไหม
มีคน
ไหมเราจะ
อ๋อ
จีบไหมคะจีบไปอยู่ช่องอื่น
ก็อันนี้ผมว่าทางผู้จัดการนะฮะทางคุณก๊อฟนะครับเขาก็ผมมาเอ่ยชื่อด้วยนะฮะ
เออ
เอออ่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาก็คงมีแบบมีลองถามไว้ประมาณนึงก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะของนักแสดงว่าแบบถ้าสมมติหมดสัญญาแล้วเราจะทำอะไรต่อมันก็เป็นการวางแผน เส้นทางของการงาน
อืม เล็งไว้จะไปแบบเซ็นกับค่ายไหนหรือว่ายังไงบ้าง
โอ้
มีที่ไหนมาจีบไปบ้างไหม
อันนี้ก็อยากจะแบบ อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาประสบการณ์หาอะไรใหม่ๆนะจะได้แบบ ได้ทำอะไรที่มันเราไม่เคยทำได้เจอแฟนๆกลุ่มที่เราไม่เคยได้ไปถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
ก็
ก็อยากจะ
า
ใช้คำว่าอิสระก่อนเนาะตอนนี้ได้ไหม
ก็จะใช้อย่างนั้นก็ได้
ค่ะก็เป็นนักร้องไปก่อนตอนนี้รับบทนักร้อง
ใช่ตอนนี้ก็ทำเพลงแต่งเพลงเขียนเพลงทั้งวันเลยครับ
ค่ะ เออ
โก้ห่วงความรู้สึกแฟนคลับขนาดไหนครับตอนนี้
ห่วงความรู้สึกแฟนคลับจริงๆจริงๆนะแบบณจุดแรกเลยที่มันเกิดขึ้นน่ะผมก็เป็นห่วงเขาครับเพราะว่ามีแฟนคลับหลายคนที่รู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือไม่ได้เสียใจที่เขาไม่ได้เบลมหรือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้โทษผมนะว่าเอ้ยทำไมทำแบบนี้
ไม่กูหดไปเรื่อยๆแล้ว
ไม่น่ารักเลยอย่างเงี้ยแต่เขาเสียใจว่าแบบเหมือน เขาอยากจะ ดูละครเราต่ออยากเห็นผลงานเราต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ ถ้าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่สนิทสนิทอ่ะหลังจากนั้นผมมีได้ไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมเขาก็ตามมาเจอก็มีการแบบพูดคุยคร่าวๆไปนิดหน่อยเขาก็พอแบบดีขึ้นแต่โหแต่มาคือร้องไห้ตาบวมมาเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่มีแฟนคลับที่มาแบบมาถึงแล้วก็ร้องไห้คือเขาบอกเมื่อคืนร้องไห้ทั้งคืนเลยก็โอ้โหเสียใจ
แฟนคลับเราให้ตาบวม โอ้
เขากลัวโดนโก้โดนด่าอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วย
อ๋อ
ใช่เขาก็เป็นห่วงเราในทุกอย่างจริงๆก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะทั้งคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าเราจะเคยเจอกันหรือไม่เคยเจอกันแต่ว่าผมได้รับกำลังใจจากทุกๆคนทุกๆฝ่ายเยอะมากจริงๆแล้วมันก็ ช่วยให้ผม ก้าวข้ามเรื่องนี้ได้อย่างแบบสวยงามและแข็งแรงได้จริงๆ
แต่กับโก้เองไม่ได้มีน้ำตากับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อนาคต
มันอาจจะอยู่ลึกๆครับแต่ว่า
น้ำตาตกในอย่างนี้เหรอน้ำตาตกในอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ไม่หรอกครับจะเรียกว่าน้ำตาตกในผมไม่รู้ว่าคำนั้นมันจะถูกเป๊ะๆหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีหลายอารมณ์เกิดขึ้นนะพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมันก็มีทั้งแบบมีทั้งงงมีทั้งช็อกมีทั้งตกใจมีทั้งแบบเสียใจมันมีหลายอย่างก็เลยไม่ได้บอกว่าจะไปในอารมณ์ที่ทางไหนเป็นหลัก
วนเวียนอยู่ข้างใน
มันก็มันอ้วนๆ
ปวดด่วน
เออเลิศเนาะเจอตัวน้อย
อ่าแล้ว
มีโอกาสไหมในอนาคตจะได้ร่วมงานกับช่อง7อีกหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสไหม
ถ้าพี่
คือทางอย่างที่บอกทางผมเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเราก็คุยกันประมาณนึงแล้วแล้วก็ จากที่ จากที่คนจะมองว่ามันแบบอ๋อมันต้องค่อนข้างแบบ ไปในทิศทางลบเนี่ยผมว่าหลังจากที่เราได้คุยกับช่องเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ไปในทิศทางลบขนาดนั้นแล้ว มันดีกว่าที่หลายๆคนอาจจะเห็น ซึ่งอันนี้ผมก็พร้อมนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตหรืออะไรถ้าทางช่อง7อ่ะเขาอยากจะได้ผมกลับไปร่วมงานผมก็ยินดี
เออเลิศขอบคุณค่ะ
โอเคครับ